สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันต่ออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปตกกุ้งกันค่ะ ที่บ่อตกกุ้งลุงสำเริงอัมพวานะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ ระหว่างการเดินทางเราก็แวะซื้อของกันที่เซเว่นด้วยค่ะ แล้วก็ไปลุยกันต่อเลย ถึงบ่อตกกุ้งแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆหน้าร้านนะคะ ก็ยังดูโล่งๆกันอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงไปดูบรรยากาศภายในร้านกันดีกว่าค่ะ บริเวณนี้เป็นด้านหน้านะคะ บ่อตกกุ้งค่ะ เดี๋ยวเราลองเดินๆดูก่อนนะคะ ค่ะ ด้านขวามือก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับอาหารนะคะ
ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมตกกุ้งกันแล้วนะคะ แต่วันนี้ได้แค่บ่อด้านในนะ ตกบ่อด้านนอกไม่ได้ ก็จะมีคันเบ็ดค่ะ 1 คันเนาะ 50 บาท แถมอาหาร อาหารตรงนี้เป็นใช้ว่าเหยื่อดีกว่าเนาะ เหยื่อในการตกกุ้งฟรีค่ะ ถุงถัดไป 10 บาท นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มตกกุ้งกันเลยดีกว่า ไป นั่งตกคนเดียว อีกคนค่ะ ให้อ่านหนังสือเตรียมสอบ สอบก็ลากก็พามาด้วยเหมือนกัน คืออยากเที่ยวมากกว่าค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปตกกุ้งคนเดียวกันดีกว่า
ค่ะ นี่ก็จะเป็นเบ็ดของเรานะคะ ไว้สำหรับตกกุ้งค่ะ เดี๋ยวเราจะเด็ดคันเบ็ดออกมานะคะ แล้วก็จะมาใส่กับเหยื่อค่ะ เหยื่อตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันคือหัวใจไก่หรือเปล่าทุกคน ก็คือเบ็ดตัวนี้ราคา 50 บาทใช่ไหม จะแถมเหยื่อมา 1 ถุงเล็กๆ เดี๋ยวเรากำลังจะ ใส่เหยื่อแล้วนะคะ รู้สึกเกร็งๆอยู่เหมือนกัน นานๆจะได้ตกกุ้งสักทีค่ะ ไม่ได้ตกมานานมากเลยทุกคน อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตกกุ้งกันเลยค่ะ ทุกคนตัวแรกขึ้นมาแล้วค่ะ
ทุกคนคะเราได้กุ้งแล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัวนะคะ ยังไม่ได้เอาออกเลย เก่งไหม ได้กุ้งแล้ว
กุ้งกินเหยื่อแล้วค่ะทุกคน โหแต่ดึงแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ เย้ ได้แล้ว ได้อีกแล้วค่ะทุกคน ทุกคนคะ เราเจอเหตุการณ์กุ้งหนีบคันเบ็ดค่ะ ไม่ยอมปล่อยเลย เดี๋ยวยังไงเราลองพยายามดึงมันออกก่อนนะคะ
จับมันก่อนนะคะ
มาแล้วค่ะอีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ดูนะคะทุกคน ตัวนี้กล้ามหายไป1กล้ามเลยค่ะ แล้วก็กล้ามเล็กมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพักเบรกไปหาอะไรทานกันก่อนนะคะ
อาหารที่เราสั่งมาบางครั้งนะคะ นี่กุ้ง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  นี่คือกุ้งที่เราจับได้นะคะ เดี๋ยวจะไปใส่นะ
ตัวนี้ดิ้นแรงมาก เหยื่อมาอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็ตกได้อีกต่อเนื่องกันอีกแล้วค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ประมาณครึ่งโลได้ค่ะ
ค่ะทุกคนคะเดี๋ยวจะกลับกันแล้วนะคะ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปจ่ายค่า เสียหายก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ วันนี้เปรี้ยวขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ